บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สุมะยัง ภะคะวา พาราณาสียัง วิหะระติ อิสิปะนะเต เน ภิกขะทาเย ตันตะโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จะยัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน ธัมโม ปุ โปถุชชะนิโก อะนาลิ โย อานัตถะปะสัตหิโต โย จายัง อัตตะกิลมถานุโยโค ทุกโข อะนาลิโย อนัตถสัตหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อายะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป วา สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มะระ นัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะ นัสสันนัสนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัม ปิจฉังนะ ลภะติตัมปิทุกขัง สะขิตเตนะ ปัจจุปา ทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน ภะวิกานันทิราคะสหคตาตันตะตันตะระปินันทินีเสยยทิฏฐังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยสัส สาเย วตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสโคมุตติอนะ ละโย อิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิฏฐัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุตเต อนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเชยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุตเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอาริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปา ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัน ตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุตเตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะ หีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภะคะเว ปุพเพอนานุสสุตเตสุสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขะนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิต ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริ วันตัง อะ ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาละเก สะพารัณหะมะเกสัสสะมะนาภราหะมะนิยา ปะชายะสะ เทวะมานุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวันตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาละเก สะพารัณหะมะเกสัสสะมะนาภาราหะมานิยา ปะชายา สะเทวะมนุสสาสะ สายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ญาณัจจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพภะโวติ อิทะ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัส สะมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ปัญ ปัญญะเมเน มาเน อายสมะโตโกฏัณณัสสะวิระชัง วีตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยากิญจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปาวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตะเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวา พาลหะมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พารัณหะมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัท ธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวะติง สานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมานุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัท ธังสุตวาปรนิมมิตวาสวัตตีเทวาสัทธมนุสสา เวสุงปร นิมมิตวสาวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระรันหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสา เวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอัปปติวันติยังสมเนนวาภราห มะเนนวาเทเวนวามาเลนวาพรันหามุนาวาเกนะจิ วาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตหะมุหุเตนะยาวะพารันหะมะโลกา สัทโธอัมพุคัญชิ อายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอะ ติกัมเมวะเทวะ นังเทวานุภาวัง อะทะโขภา ภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโพโกฏัญโญ อัญญาสิ วะตะโพโกฏัญโญติ อิติหิทัง อายัสสะมะโตโกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ เตวะ นามัง อโหสีติ บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวันติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสามิ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพนตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจัตถานังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อิทังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะละปะริลาหูปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวันติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพนตัญจะมหาราชา ตะวัง มังโปสันตุโนทีปังกาเลนเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสังโกปัจฉังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยังกันตัง สาลิปุตโต ภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพชนาภุพาหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาลิลาหูปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวันติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาลิปุนโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริลาหูปะสะมานังธัมมะเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต